สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวสุยบ่าวใจเนาะพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันหม่องแม่ใหญ่เขียวเพิ่นสิเทพื้นเนาะพี่น้อง รอบุญสิมาถึงเนาะพี่น้อง ครับ อีกอย่างไอ้หินทรายเพิ่นเหลือหลายนะพี่น้อง เพิ่นสั่งมาเหลือหลายแล้วเพิ่นเท ไปเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้อง ป๊าด เฟืองเพิ่นคือหลายแท้เนาะ เฟืองหลายกะด้อกะเดี้ยพี่น้อง ปรับพื้นบ่ คือคูน พากันเฮ็ดหยังก่อนเลยเนี่ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย คือดุแท้หวะ ขุดเทไปฮอดพุ้นบ่นี่ เทไปฮอดพุ้น เทไปเรื่อยๆ โอ้โธ่ เทใหม่เบิด เอากกมะฮุ่ง กกมะกล้วย มันอันนั้น อ้อมไว้ อ๋อ เราขุดจนหุกสุดพุ้นน่ะ
พื้นปูนตัวนี้มันต่ำ
<laughs> เอามาถมใหม่เนาะ ป๊าพี่น้อง
ต่ำกว่าพื้นปูนใครสิบ่ได้ขุด
แสดงว่าสูงกว่าบ่ ขุดไปแม่ ถิ่มไปนำมันน่ะบ่ คูนขึ้นหน้าน่ะ คูนขึ้นในอันต้น มันบ่เบิด ขุดไปคูนไว้ไสซั่นน่ะ
แล้วลงไปพุ้นแหละ
โอ้ อยู่ลงไปพุ้นต่ออีก ขุดใส่รถไถที่แก่ไปโลด <laughs> ยังสบาย ป๊าด พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเป็นเดิ่นบ้านไปเลยเนาะ มันจะงาม มันจั่งสะอาดตา แม่นบ่ จักหน่อยเพิ่นก็ย้ายออกแล้วพี่น้อง อันธาตุนี่เนาะพี่น้อง เจดีย์นี่เนาะพี่น้อง เอิ้นเจดีย์ทางพุ้น ทางนี้เอิ้นธาตุเนาะพี่น้อง แบบว่า ลาวสิให้มันกว้างขวางแบบว่าพอดีเป็นตาอยู่เป็นตาเซาอะนะพี่น้อง เดิ่นเป็นเดิ่นแล้วนะว่าซั่นซะพี่น้อง ให้อันอาเต้เลาะเล่นเลาะแล่นเล่นพี่น้องเอ้ย มันห้ำไปไส
บ้านนาคู
บ้านนาคู จักหน่อยก็วันที่ 20 นี่ก็มีบุญเนาะพี่น้อง วันที่ 22 นั่นสิมาเด้พี่น้อง บ่แม่นวันที่ 22 นี่เด้พี่น้องเอ้ย ที่ 22 23 เดือนหน้าสิเข้ามาพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดบุญอันย้ายอันธาตุนี่แล้วพี่น้อง ย้ายธาตุออก ใครอยู่มีทีมงานสี่คนแล้วบ่ต้องห่วง
โอ้ย มีแต่หน่วยกล้าตาย
<laughs> ส่งหน่วยกล้าตายพี่น้องบ่ต้องห่วงว่าซั่น ต้องขุดลงเลิกๆ พี่น้องเอ้ย
หน่วยขุดได้พื้นปูนมันอยู่ลูก
พื้นสูงแฮงเนาะ
โอ้ย
เออ ว่าฮอดพี้แล้ว เดี๋ยวเลาะไปทางนี้แหละ ทางนี้ก็สิน่าสิได้แน่หน่อยหนึ่ง ล้อมไปนี่ แต่ว่าทางนี้น่ะจะบ่ได้แถวนี้ ไปฮอดพุ้น ใครอยู่มันยังอันขุดง่ายอยู่ จักหน่อยเฮิงๆ ไปแน่ก็ย้านขุดบ่เข้าพุ้นแหละบาดนี้ อันนี้มันยังซุ่มๆ แน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แบบว่าพอดี คันขุดตอนมันเปียกก็บ่เป็นตาขุดอีกเด้บาดนี้ เหนียว ดินอันนี้พี่น้องเอ้ย เป็นที่เดิน อ้าว มหาเล็กนี่บ่ได้ไปโรงเรียนเบิดบ่ ฮะ
ครับนี่แล้วพื้นเก่า
เออ แม่น
โอเค ตอนนั้นเพิ่นเอามาถม
เอาใส่ว่าเหยียบตะปู ว่ามุกน้อย ใช่ว่าเหยียบตะปู ยัง อ้าว คือขี่รถถีบได้ซั่นน่ะ <laughs> มะขามมันก็ดกดกพี่น้องเอ้ย ไป ลงไปหานต่อพี่น้อง ลงไปหาน ว่าสิไปกินอันหมี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อยาก มาหำก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ว่าสิมาหาน้องอาเต้แน่พี่น้อง เธอบ่อยู่ เธอบ่อยู่ ป๊าด ผักบุ้งจนเป็นดอก เธอเมือบ้านย่าพี่น้อง เบิ่งกันนะพี่น้อง บ่ได้มา มาอยู่คู่มื้อแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าสิเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ
สบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกท่านพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวสิเกียมหมี่ให้หลาน
แม่น มากินหมี่พี่น้องเอ้ย แบบว่าคิด
น้อยๆ ตัวลูก
แม่น
น้ำตก
แม่นพี่น้อง บางครั้งก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย เมือบ้านย่าเพิ่นพี่น้อง เมือบ้านอันนาคู ตั้งใจว่าสิมาหาบักหำแหน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเธอบ่อยู่แล้วก็
ข่าวไปหาเพิ่นบ่พระอาจารย์
ยังนะ
ข่าวเด้อเด้อ
แม่ ว่าสิ้นเดือนนี่แหละมันจังอัน
จะสิข่าวเพิ่นบ่
แม่น
มันยังโดนเติบเนาะ
แม่น เพราะว่ามันยังเหิงอยู่ ก็เลยว่าสิ้นเดือนจังสิบอกพระนั่นน่ะ ลุงๆ เนาะพี่น้อง อันเรื่องการเฮ็ดบุญเนาะพี่น้อง ลุงๆ ว่าให้บอกแหน่ ก็เลยบ่ทันได้บอกเพิ่น
พี่น้องเอ้ย เฮ็ดธาตุใหม่
สิย้ายธาตุว่าซั่นซะเนาะ
ธาตุ ย้ายธาตุแม่เฒ่า ธาตุแม่ อยู่นำกันสามคนสี่คนไปแล้วพี่น้อง
ว่าสิย้ายไปทางไหนล่ะแม่เฒ่า คันสิ
ย้ายเข้าวัดแล้วบัดนี้
ย้ายเข้าวัดเลยบ่
เข้าวัด
โอ้
ย้ายเข้าวัดเอาบ่อนมันแล้วนะ ว่าซั่นซะ
เอาเข้าวัดเนาะ
อยากได้ธาตุหินอ่อนว่าซั่นซะ อันนี้มันมีทาสีแหละ อันนั้นเนาะ
มันลอกบ่
มันลอกเลย มันอันเข้าสนิม
ว่าสิย้ายเข้าวัดเพิ่นว่าพี่น้อง ก็แล้วใกล้สิฮอดวันที่ 23 เดือนหน้าเนาะพี่น้อง
แม่น เดือน 1 เด้อ ยังได้ยัง 2 เดือนบ่ได้
ยัง 2 เดือนพุ้น
เออ
ปาดโถ
เดือนเติบได้
เออ
เดือน 1 ให้เดือน 1 สกลเฮาเดือน
อ๋อ เดือนนี้ เดือนหน้าก็บ่แม่น
บ่แม่น
โอ้ อีก 2 เดือนพี่น้อง ก็จังว่าบ่ทันข่าว <laughs> ก็เลยบ่ทันได้อ่านข่าวเนาะพี่น้อง ใกล้สิฮอดมอๆ จังสิข่าวให้พี่น้องได้อีก ฮู้อีกเนาะพี่น้อง ย้านพี่น้องว่าลืมเนาะ
ได้ฮู้อีกเทื่อนึง
แม่นพี่น้อง ถ่ายข่าวให้พี่น้องได้ฮู้ว่าร่วมทำบุญนำกัน บางทีก็เนาะพี่น้อง แบบว่า มี สงสัยอาจจะมีหมอลำเรื่องเนาะพี่น้อง ในมื้อนั้นเนาะ แบบว่า มีเรื่องมางานหั้นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาก็ว่าบ่ถือก็ใกล้หม้อพู้นแหล้วเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถ้วยมือถ้วยลวกไว้ ปกติแต่น่าสิมีอันพ่อเฒ่าเดเนาะมาเฮ็ดพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงาน <laughs> สงสัยเพิ่นเริ่มงานนำเขาเจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้เฮ็ดงานใหม่
อ้าว แม่เฒ่าดำไปหยัง มาเล่น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาซอยแม่ใหญ่เขียว ทราบเฮ็ดงาน
เออ มาซอยเนาะพี่น้อง มาอยู่ มันเป็นหมู่ว่าซั่นซะ
พอได้เผาในห้าง
แม่นพี่น้อง แม่น แม่นพี่น้องเอ้ย คันอยู่ผู้เดียวกะ มันก็คือเว้าแหละเนาะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ผู้เดียวมันก็บ่คืออยู่หลายคน มันก็ม่วนก็ซื่นไปอีกแบบ ขี้ซี่โลเท่าใดล่ะแม่เฒ่าเดี๋ยวนี้
โลหนึ่ง 2,500
ขี้ซี่หั้นนะ 25 บ่
โล 25,000
เออ <laughs> แต่เว้าฮอดพี่น้องเอ้ย ขี้ซี่แต่กี้เฮา โลหนึ่ง 9,000 ก็พากันบืนตายพี่น้องแต่กี้ เดี๋ยวนี้ป๊าดโธ่
โลหนึ่ง 25
เอ้ย เป็นตาอยากไปหาเลยพี่น้องเอ้ย นี่เลย เออ แม่น เขาเจ้าเริ่มบัก แบบว่าบักมุ่นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น บางคนก็ว่าไปเฮ็ดลาคั่วว่าซั่น บางคนก็เอาไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปบ่รู้ เออ เอาว่าบ่ค่อยอยากมีแล้วว่าซั่นซะ ขี้ซี่เดี๋ยวนี้นะ
ต้นมันมียางมันก็มีเนาะ ต้น
แม่น
มียาง
คิดฮอดแต่กี้ไปหา โอ้ย ก้นหลายแท้ใด ขึ้นเอาเทื่อละกะต่ากะต่า ต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ม่วนติเนาะ
เออ ยามเกี่ยวข้าว
แม่น เดี๋ยวนี้ โอ้ย ไปเบิ่ง ต้นหนึ่งก็สิได้บ่ <laughs> ถ้าเขาจะหล่อน หล่อนเบิด
น้อยแฮง พอเลอมันก็ห้าว
แม่น แต่ม่วนนะพี่น้องเอ้ย
โลละกี่ ตะกี้ต้องไปพูด
ไปย่าง
มาขายอยู่โนนสูงนี่ ขนมก็ก้อนละกีบ ก็ก้อน 2 กีบ
<laughs>
ขนมกี่ซี่ ขนมก็ได้ผู้ชม
ม่วนนะพี่น้อง แต่กี้ก็ได้ แต่ยัง แต่บอกว่าสมัยแต่กี้เนาะ มันหาได้ทุกอย่างว่าซั่นซะเนาะ แม่น มันก็ม่วนไปอีกแบบ เฮาหาแบบ พวกหาแบบทำนองหาหยังก็ได้หั้นนะ ไอ้พวกที่เป็นขี้ซอกขี้ซี่บ่แต่กี้ โอ้ย ไปคราวเดียวก็ได้ อันนี้ยังเหิงไปเบิ่ง
ไปเบิ่งมื้อก็บ่ได้พอโล
บ่แล้ว จังว่าบ่มีไผไปหาแล้วพี่น้อง ย่าเบิดแล้วพี่น้อง
เขาจะไปหาขี้ซี่ตะกี้มาใส่ยาวๆนี่หาเข้าไปได้
เออ
ก็แม่ไงจื้อ
แม่น
กับน้อง
แต่บ่แม่นธรรมดาพี่น้อง แต่ขี้ซี่แต่กี้
ก็ได้หาเต้นเหื่อเต้นแฮงก็ได้บ่หลาย
เดี๋ยวนี้หน่วยเดียวก็ได้หลายแล้ว
เออ
เดี๋ยวหน่วยเดียวก็ได้
เดี๋ยวนี้ 4-5 โลหนึ่งก็ห่วย
ไปขายก็ไปขายอยู่พุ้น นากะลา
2 โล 50 พันเลยเนาะ
เออ นั่นว่ะ
ม่วน 4 โลนี่ก็แสนหนึ่งแหละ
ม่วนอยู่
โอ้ย หาบหนึ่งได้บ่พอแสน หาบไปเลย
วางหันได้วาง 2-3 ปีขึ้นหลังน่ะ ไปหาได้เทื่อละ 15 16 โลก็ โอ้ย
โลละ 6,000
เออ
ไปขายตอน เหมือนไปหาตอนนั้นอีหนาใหญ่
ม่วน
แล้วก็บักลัด พากันไปหาแต่กี้
ว่า เออ
โล 6,000 กีบ
เดี๋ยวนี้โอ้ย
คือแต่แอะจนเมื่อยไปแล้ว บ่ได้ ได้ก็บ่หลาย
เดี๋ยวนี้ยังเฮิงเลยไปหาเบิ่ง
20-30 พัน
แม่นพี่น้อง
หกหานี่ก็ 30 เนาะ คันได้อัน 5 โลจังได้ 30 พัน
แต่ครับแต่กี้ยังไปพากันไปหาอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งตอน มาพี่น้องมากินกันนะพี่น้อง มา หน้างามๆ พี่น้อง ฮะ ฮอดเวลากินแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่สุคนนะพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง